วันนี้เป็นวันหยุดสุดขีดของคน Bangladesh นะคะ เป็นวันหยุดยาวช่วงอีดรอมฎอนเราจะมีกิจกรรมหาหอยงมหอยในประเทศบังกลานะคะ เพราะว่าคนที่นี่เขาไม่นิยมกินกัน แต่ว่าคนไทยกินเราต้องจั
ที่จะผมเจอเขาบอกเนี่ย
ดการข้างในค่ะ
ทำลง เนี่ย ที่มีตัวเล็กแต่มีตัวหกตัวเหลือ
เริ่มแล้วนะคะ กิจกรรมยามวันหยุด
เตะมาไหนล่ะ
โอ้ยหอยกาบแม่เป็นหมื่นเลยนี่
เอาดิหอยกาบเอาดิ
หอยกาบเอาเปล่า
เอาหมดเนี่ย
เอาหอยกาบ
เหนียวมากเลยหอยกาบประเทศนี้
เอาโยน
เอาเลยมี
นี่ไง อันนี้เอาถังน้ำลอยไปเลย
เนี่ยหอยกาบ เนี่ยหอยกาบเอาแล้วแบบมีทางเลือกแล้ว
ไปต้มน้ำแกงแล้วทอดเรามาผัดพริก
โอ้โหเคยแล้วเคี้ยวไม่เข้า
โอ้ เอาแล้วนะเอาหมดแล้วนะเนี่ย
เหนียวสุด
เออตัวนี้เอามาทำไม
ก็บอกเลยเนี่ยตรงขนาดนี้เอาแล้ว
ๆลูกมันก็ไม่เว้น
มีคนอ้ำลงน้ำเลยนะ
ขนาดนี้เอาแล้ว
เออ
ขนาดนี้เอาแล้ว
อย่างนะมึงมาถึงนี่นะมึงบ้าหัวเดี๋ยวมึงก็โดน
นี่นี่นี่ปักเอฟนี่เพี้ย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 รัดเพี้ยอย่างนี้นี่นี่นี่
หอยโข่งไม่มีเหรอ
นี่สนุกสนานกันใหญ่เลยนะคะ
เนี่ยพี่ลองนาฬิกาวันนี้แหละวันนี้
โอ้บอกว่าได้ญาติเนาะ
โอ้โหนี่
ลองนาฬิกาแขกวันนี้แหละข้าวกันน้ำ
หอยโข่งหายาก
<laughs> นาเที่ยงมาลองนาฬิกาด้วย กันน้ำหรือเปล่ากันน้ำออก <laughs> เข้าอย่างเดียว
ตัวนี้น้อยอ่ะ
ตายเหรอหอยขมมันตายเหรอ
ตัวเจอแต่หอยกาบเนี่ย
โอ้มันอยู่กลางพี่อ่ะหอยกาบอ่ะ
ตัวนี้ตัวนี้
อยู่กลางพี่อ่ะหอยกาบอ่ะ
โอ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรวะ
โอ้ย จับตีนกันบ่
หายไปหาเธอเล่าอีกนะพี่
โอ้ยเอาหอย หอยกาบไหลกระโดด
ไม่ไปเนี่ยไปตรงนี้ตัว
เดี๋ยวเที่ยง
เหี้ยอะไรวะ
กองกบมา
อยู่ไหนอะ ไปดูไปนี่ก็ นี่หอยกาบหลายเลยกาบหลายดิหอยขมไม่เจอเลยอ่ะ
โอ้ยหอยกาบมืดว่าอยาก
นี่นะคะหอย เป็นไง นี่นี่ มีอีกมีอีก
ภาษาไทยกองยะไอ้เขายากมันยากนี่
มันไปไหมบ่ มันไปไหมบ่
น้ำมันหนักมันจะขึ้นมาบุกขึ้นหนักวะ
นั่นคือไว้ อันนี้มันยกยาก
เก็บใส่กระเป๋ามา
ลูกเด็กเล็กแดงเก็บมาหมด เก็บใส่กระเป๋าไม่เท่ต้องเก็บใส่กระเป๋า
พูดอ่ะลิง แขก
ไปยัง เป็นไงงามงาม
ลงมา
อันนี้ผักบุ้งเราก็ได้มาเลยนี่
ได้เลย
เป็นไงพี่เด้ง
ครับ
เยอะ
วันนี้มาวันหยุดมาหาหอย วันหยุดหลายวันไม่มีตังค์ซื้อเงินไม่ออก
อย่างเยอะเลยดู นี่ ยังมีอีกนะ นี่ได้มะม่วงมาด้วย
นี่คือมะม่วง ได้มะม่วงด้วยงมหอยได้มะม่วง
เปลี่ยนแหล่งนะคะ พี่เน่งบอกตรงนี้ตัวใหญ่กว่าตรงนั้นอีก
เจอมองแล้ว
เจอมองแล้ว สุดยอด
เล็บแหลมแล้ว
ไอ้แดงมันนั่งแช่ด้วย
ความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
ดู
ตอนนี้เราก็มางมหอยนะครับ
ไอ้ชิบหายนาเลยแล้วเล็บดำ
เราเซียนทั้งหลายครับผม งมหอย ของหาไม่ยากครับ
ไอ้
หาหอย
เข้าคักเนาะ
อ๋อเราเซียนเนาะ เซียนเปตองมาหาหอย
เว้าคักเนาะ คักหลาย
เซียนเดินสาย
นี่ผักบุ้งก็งามงามนะคะ งามมากผักบุ้ง หอยก็โอ้โหโอ้โหกันใหญ่เลย เจอที่เด็ดเลยตอนนี้ มองดีเลยค่ะ
หอยแม่ ปวดพ่อแม่หอย แมงหอย
หอยใหญ่หอยน้อย หมด
จะสู้เขาได้บ่ล่ะพี่เราเขามาแช่จับมาแช่น้ำกดน้ำกดหัวดำน้ำอยู่
เขาต้อง มันต้องแช่ตัวอย่างนี้ก่อนมีนักกีฬาไม่ต้องแช่น้ำแข็งอ่ะ เละแล้วพี่จ๋าชุดโกโกวา
ว้าวยิ่งกว่าชุดโกโกวาอีกนี่เห็นไหมเนี่ยชายชายนี่
มีการเฝ้าหอยอีก
หอยทั้งนั้นเลยนี่
ตายกู
คนชอบหอยเนาะคนหอยต้องเฝ้าดิ
ตัวใหญ่ข้าง
โกยเอาเลยเหรอ
โอ้ยแล้วก็ลุกขึ้นมาเดือดดูเอา
นี่
โอ้ยแมวแล้ว
ตัก
เอาแล้วเราหอยขมแล้วนี่แหล่งหอยขมมาหอยกาบไม่เอาแล้วคน
เฮ้ยโทรศัพท์
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังรีบตักตัก
ปิดเคียง
กันน้ำ
ตักตัก
กันน้ำออก
ยังไม่เป็นไรหรอกตักตักรู้จักตาเสี่ยงใช่ไหมเนี่ยมึงจำได้ใช่ไหมมาทักทายโอ้
<laughs>
โอ้ยพี่น้องย่านะพี่น้องถ่าอยู่เดี๋ยวจับตาเบิ่งอยู่ได้มาเมื่อไหร่ร้องได้ปิ้วเลยเนี่ยมาแล้วตีได้หลายบ่คำแรกที่จะถาม
ตอนนั้นเนาะ
เอาบอดี้เอาหมดแล้วถ้าเป็นสัตว์น้ำอ่ะ
นี่ครับเอาไปฝากพี่น้องมาแล้ว
เขา
พี่น้องหลายพี่น้องหลาย
หลายเขาหมูหลายหมูหลายว่าว
พี่น้องหลาย
หมูหลาย
พี่น้องหลายหมูเขาหลาย
โกยมาแล้วป้า
หอยโคราชที่น้องหลายโคกว้างขวางว่ะกว้างขวาง
หน้าดำหน้าเหลือง
หน้ากระดำเล็บกระดำอีกจังแถม
วางเลยล่ะเป็นเกือบ
อยากเว่าเลยบ่
ไม่ถาม
เฮ้ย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 มากันลงท้อง
เฮ้ย
เฮ้ย
เร็วข้ามกระเป๋าตังค์กูไปเด้อหอยบังลาครับหอยบังลาครับ
หอยบังลาหอยบังลา
ร้านดู
หอยบังลา
เห็นทุกอย่างที่ขวางหน้าเลย
เราไม่เว้นนะครับจะมาแล้วลุยแล้วกินหมดนะครับพี่น้องกินได้ลวกกินแถวให้ดูเอาตบครับยอดสวยๆครับมีจิ้มแจ่วนะครับพี่น้องยามเราโหเสียบหลายด้วยพี่น้องเอ้ย
ใช้แล้วไง ทำอะไรพี่แบบพี่ อันนี้อยู่บังกลาเทศเนอะเราก็แบบทำอะไรแบบง่ายๆใส่หอยลงไป
อย่าคนใช่เหรอ
ไหนจะแดกได้ไหมไม่รู้
อย่าคนเดี๋ยวมันคาว
เออไม่ ปลาร้านะครับทุกคน แอบใส่น้ำตาลนิดนึง ใส่น้ำตาลนิดนึง มันจะได้ตัด
ใส่น้ำตาลด้วยเหรอ
นิดเดียวนิดเดียว
มันจะไม่
อย่าเพิ่ง
เพี้ยนเหรอ
ไม่เพี้ยนมึงเชื่อกูสิ
รสดีอ่ะ
ก็เนี่ยกูกำลังหาอยู่เนี่ย รสดีคือเราใช้บ่อยมาก
เออ
แป๊บนึง
ใช่ไหม
ไม่ถึง
ใส่ผักเลยไหม
อย่าเพิ่งอีดอกรอให้ชิมน้ำก่อนว่ากลมกล่อมเปล่า
ใส่ผักอันนู้นอะใส่ผักนู้นอะ
อ๋ออันนี้เหรอ อันนี้ควรใส่ มึงกลิ่นแกงหอยมาแล้วเหมือนบ้านกูเลย
ใช่เลยเหรอ
ใช่แบบนี้แหละ เนี่ยแบบนี้เลยแบบนี้เลยแพท อีดอกข้าวเบื่อ เหมือนน้ำเยอะเลยอีดอก มึงชิมดูเหมือนบ้านกูเลย อะไรนะ
เออใส่เลย ไม่หั่นเลยเหรอ
ไม่ห่าง บ้านกูอย่างนี้ คือแกงหอยบ้านกู มือหอมมาก เป็นไง อ่ะมึงชิมใหม่แล้วมึงจะบอกว่าดี เนี่ย แม่ทำอย่างนี้ เป็นไง มันจะ feel
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ
วันนี้ก็สนุกสนานตามท้องเรื่องนะคะ กับวันหยุดสุดหรรษาค่ะ แพทก็ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย